วันนี้เราจะให้ ม้า แพ็กการ์ด ม้าหยิบอันนี้มา หาพีมัสุนะ อันนี้ เฮ้ยเอาอันนั้นก่อน มาหยิบจากตรงนี้ โอเค แล้วมาก็เก็บ โอเค มาหยิบอันนี้ มาเปิด หยิบโพสต์อิทมาเอาสีชมพู ติดตรงนี้
ติดตรงนี้สิ
เอา
มันบังหน้าเขาอ่ะ
ไม่ต้องติดตรงขนาดนั้นก็ได้ มาแกะ อันนี้ไม่เอา อันนี้มันแบบ หยิบมาหนึ่งอัน เฮ้ย มาอย่าเพิ่งปิด เอ้ยลืม มาหยิบอันนี้ เปิด แล้วก็หยิบมาอันนึง
อันนี้หนูซื้อจากไหนอ่ะ
หม่ามาซื้อให้ไง
ที่ไหน อันนี้ดีกว่าอีก
หม่ามาซื้อให้
อันนี้
เอามาใส่กันเลย บาย แล้วก็เทปมา เดี๋ยวมาติดแบบ มาติดแบบไหนก็ได้เลย แต่ต้องติดแบบสองอันนะ โอเค มาหยิบอันนี้มา เปิดด้วย หยิบมาอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ปิดด้วย แล้วก็วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ลองเปิด หยิบมาสองอัน คือแบบ ตอนนี้แม่เราก็ไปนอนแล้ว นี่ ก็ตัดคลิปมาหืม แต่อีกสองอันดึกแล้วก็เลยค่อยทำวันพรุ่งนี้นะครับ งั้นคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย